ฟังอีกข่าวเรื่องราวน่าฟังใครอยากโด่งดังร้องเพลงเสียงดีร้องแหล่ร้องเอื้อนเพื่อนฟังติดกรอร้องมีลูกคอสนอเพราะดีเสียงแหบเสียงแห้งสเลดพันคอเชื่อผมแล้วก็เสียงใสไพเราะดี วันที่หนึ่งพึงทำแต่เช้าต้องใช้มะนาวปราจีนบุรีผูกเชือกเสียก่อนละย่อนลงข้อลอยชักขึ้นลงบ่อยละขึ้นทีลงที
บักนาวที่ใส่น้ำพริกนี่ติ
ใช่
เป็นหยังจังใส่บักนาวไปกินล่ะครับ
อ้าวที่นั่นมะนาวมาตรฐาน
บักนาวทั้งหน่วยยัดใส่ข้อนี่สิว่าพังบ่
อืมเราใช้ลูกย่อมย่อม
จังสั้นบ่หือ
อืม หลอดเสียงจะกว้างร้องครางได้เก่งเมื่อเราร้องเพลงเสียงใสไพเราะดี วันที่สองต้องเร็วที่สุดเราใช้มะกรูดสุพรรณบุรีผูกเชือกเสียก่อนละย่อนลงข้อลอยชักขึ้นลงบ่อยละขึ้นทีลงที
บักกูดที่เฮาตำใส่พริกแกงนี่ติ
ใช่
เป็นหยังจังใส่บักกูดสุพรรณนะครับ
อ้าวมะกรูดสุพรรณนะมาตรฐาน
บักกูดลูกบักใหญ่ยัดใส่ข้อนสิบ่พังบ่
อืมเราใช้ลูกย่อมย่อม
จังสั้นบ่ฮึ
อืม สเลดจะหลุดแม้พูดก็เก่งเวลาร้องเพลงเสียงใสไพเราะดี วันที่สามทำเสียงให้โต ต้องใช้ส้มโอนครชัยศรีผูกเชือกเสียก่อนละย่อนลงข้อลอยชักขึ้นลงบ่อยละขึ้นทีลงที
ส้มโอที่เฮากินเนื้อได้นี่ติ
ใช่
เป็นหยังจังใส่ส้มโอนครชัยศรีล่ะครับ
เอ้าไม่รู้อะไรส้มโอนครชัยศรีนะมาตรฐาน
โธ่ส้มโอนี่มันลูกบักใหญ่ได้นี่คันยัดใส่ข้อนี่สิว่าพังบ่
อืมเราใช้ลูกย่อมย่อม
จังสั้นบ่ฮึ
อืมลูกคอจะคล่องร้องไม่ต้องเกรงเวลาร้องเพลงเสียงใสไพเราะดี วันที่สี่คราวนี้ต้องเปลี่ยนต้องใช้ทุเรียนจากนนทบุรีผูกเชือกเสียก่อนละย่อนลงข้อลอยชักขึ้นลงบ่อยละขึ้นทีลงที
ทุเรียนเปลือกที่มันมีหนามนี่เตี้ย
ใช่
เป็นหยังจังใส่ทุเรียนเมืองนนท์ล่ะครับ
อืมก็ทุเรียนเมืองนนท์มันมาตรฐาน
โธ่ ทุเรียนมีหนามยัดใส่ข้อข้อมันสิบ่แหกบ่หือ้
โอ เราก็ใช้ลูกย่อมย่อม
จังสั้นบ่หือ
อืม จะเกิดแก้วเสียงสำเนียงไม่เซ็งเวลาร้องเพลงเสียงใสไพเราะดี วันที่ห้าผมว่าทำเถิดต้องใช้ระเบิดจากอุดรธานีผูกเชือกเสียก่อนละย่อนลงข้อลอยชักขึ้นลงบ่อยละขึ้นทีลงที
ระเบิดที่ติดอยู่น้ำเครื่องบินนี่สิ
ใช่
โถ่บ่ไหวแล้ว
ทำไมจะไม่ไหวโธ่
โธ่ลูกระเบิดบ่ต้องยัดใส่ข้อนะครับอยู่ห่างๆมันก็ตายแล้ว
อืมเราก็ใช้ลูกย่อมย่อม
โอ้เศร้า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 ลูกย่อมลูกย่อยยังไงก็บ่ไหว
อ้าวอยากดังไหมล่ะ
โอ้นี่ยังบ่ท่านดังมันก็ดับก่อนได้นี่
<laughs> ไม่ดังก็ดับ ไม่ดับก็ดังถ้าเสียงระเบิดดังปัง <laughs> เอาไปฟังทันที
พนน่ะฟังเพิ่นเว้าโอ้ย